ชาเลิฟโค้ดสองสี่ครับผม
อ่า
ง่ายๆเลย นะฮะก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนวันนี้วันนี้จะสบายๆมากๆเลยนะเราอยากจะอยากจะคุยอะไรหรืออยากจะทำอะไรก็แบบ
ขนาดสั้นๆยังจำไม่ได้เลย
สบายๆอ่ะเพราะผมก็ไม่ได้มี pattern อะไรเตรียมมาขนาดนั้นนะครับ
ยืมยืมปะยืมยืม
เย่ ได้ไหมจ๊ะ มุมกล้องได้ไหมจ๊ะ
รอแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับปีใหม่ที่ผ่านมานี่ผ่านมาทั้งหมดหนึ่งเดือนแล้วเนาะ
เงินหมดแล้วขอตังค์หน่อย
เงิน
เงินหมดแล้ว
<laughs>
เหมือนกัน เข้าใจ เราก็สู้อยู่เหมือนกันนะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะผ่านมาสองเดือนแล้วเนาะ งานนี้จัดขึ้นก็เพราะว่าอยากเจอแฟนๆล้วนๆเลยครับ
คิดถึงแหละ
แล้วผมก็เชื่อว่าแฟนๆก็น่าจะอยากเจอผมไหมนะ
อยาก
เพราะว่าที่จัดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเพราะคิดว่ายิ่งผมอายุมากขึ้นเนี่ย
อุ้ยไม่ไม่ต่างไม่ต่าง
ปีนี้ปีนี้ผมเท่าไหร่แล้วอะสามสิบสาม
สามสี่
สี่
สามสิบสี่แล้วเหรอ
สี่
ใช่ ใจเย็น
เอ
สามสิบสี่แล้วเหรอ
สามสี่แล้ว
โอ้ยพ่อ
อีกตั้งนานอีกตั้งหลายเดือนอย่าอย่าตกใจอีกตั้งหลายเดือน
อีกตั้งนานนะอีกหลายเดือนกว่าจะสามสี่ สามสิบสามอยู่ตอนเนี้ย
เออสามสิบสาม
เฮ้ยแต่แต่แต่หน้าเราก็ยังยังได้อยู่นะ
โอ้ยนานยี่สิบ
บอกตัวเองหน้ากระจกทุกวัน
<laughs>
เย่ก็ อ่าคุยอะไรกันดีอะ ผมซื้อมาหนึ่งร้อยบาทผมขายถูกๆกันละแปดร้อยครับผม
เอ้าเมื่อกี้ยังห้าเมื่อกี้ห้า
คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นมันเป็นมูลค่าหมดที่คุณเก็บไว้นานมูลค่ามันขึ้น
โอ้ยก็นานเร็วไป
อันนี้ไม่ได้ร้อนใช่ไหมคะ
ร้อน เย่ มี โอเคมีใครยังไม่มาไหมครับ มีคนยังไม่ถึงใช่ไหม เราจับคนช้ากันไหม
เออ
โอ้
เดี๋ยวติดอยู่
หนูมิน
คาชาเรียกเข้าห้อง
อ๋อเราเริ่มคุยอะไรกันดีล่ะตั้งแต่ อันนี้ คอสตูมวันนี้
เออ ทำไมต้องเป็นชมพูดำคะ
ทำไมต้องเป็นชมพูดำเหรอครับเอาจริงๆเพราะสีชมพูใช่ไหมในเดือนแห่งความรักเนี่ยเราเราชอบนึกถึงสีนั้นไงไม่ว่าจะเป็นชมพูเฉดไหนโทนไหนก็ตาม แล้วสีดำอ่ะผมรู้สึกว่ามันใส่ง่ายมันสามารถแมทช์เข้าด้วยกันได้ง่ายๆครับผม
อ่า
อืม
จริง
ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่เกี่ยวกับแบล็คพิงโอเคโอเค
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ได้ได้ได้
นี่ ก็ช่วงนี้คชาทำอะไรบ้าง
หิวแหละ
เล่นเกมครับ ใช่ นอกจากเล่นเกมแล้วก็มีช่วงนี้ก็มีอย่างที่รู้ๆกันนะว่าคชาก็ทำคชาบราเธอร์นะครับ ตอนนี้ก็ยอด sub อยู่ประมาณ หกหมื่น แล้ว
ว้าว
ก็คาดหวังให้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ แล้วก็นอกจากคชาบราเธอร์เนี่ย ในช่วงปีที่ผ่านมาผมก็ผมต้องยอมรับเลยว่าผมอะไม่ค่อยได้ไปไหนเลยครับผม แล้วก็เลยได้ผุดไอเดียรายการคชาหาทำออกมา ก็ได้ไปทำในสิ่งที่เราชอบ ได้ไปกินของที่ผมชอบ ได้ไปเที่ยวในที่ที่แบบ เฮ้ย เรายังไม่เคยไปเที่ยวแล้วอยากลองไปเที่ยว ก็อย่างทริปล่าสุดครับผม ก็จะเป็นไต้หวัน ไปเที่ยวไต้หวันมาแม่คุณเอ้ย ไม่เคยเที่ยวไต้หวันมาก่อน
เป็นไงเป็นยังไง เออเป็นยังไง
ไหนเล่าดู
เล่ามาสิ
เอ้า นี่ไปไปที่หน้าเหรอครับ ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงแรกวันนี้ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องไต้หวันให้ฟัง เพราะจริงๆก็อยากอยากหาเพื่อนคุยเหมือนกันน่ะ
นั่งไหม
ไปเที่ยวมาสนุกแล้วก็แบบ
นั่งไหม
เอานั่งได้เหรอ
นั่งได้
เอาไหน
สบายสบาย เนี่ยเหมือนเพื่อนกันละ เอาเลย
สวัสดีเพื่อน
เป็นไฟไหม เป็นไฟไหมเพื่อน
โอ้ยไม่เป็นไรครับ อ๋อ ตกใจ ก็เมื่อมีโอกาสได้ไปไต้หวันมาเมื่อไม่นานมานี้ครับ เป็นการไปที่ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะปกติเวลาไปเที่ยวเนี่ย ผมเนี่ยจะไปกับครอบครัว แต่รอบเนี่ยคือไปเองนะครับ ก็เคยไปแต่จีน ไม่เคยไปไต้หวันมาก่อน ก็ไม่รู้ว่าว่าเป็นยังไง ก็ตื่นเช้าเลย วันนั้นจำได้น่าจะ
อืมแต่ก็อยากถ่าย
ถูกงัดขึ้นมาจากที่นอนประมาณ
ถูกงัด
ใช้คำว่างัดเลย น่าจะประมาณตีสี่ครับผม
โอ้สมควรถูกงัดแล้ว ทำไมพี่เลือกไปเช้าจังอะ
ก็ที่เลือกไปเช้าใช่ไหม เพราะว่าที่เลือกไปไต้หวันเช้า เพราะว่าพอเราไปถึงช่วงบ่ายเนี่ย เรามีเวลาเที่ยวต่อครับผม คือแบบใช้เวลาคุ้มเพราะผม
ทำไมไม่ไปตั้งแต่กลางคืนเลย
อืม
ไปไปตั้งแต่เมื่อวันก่อนใช่ไหม
เออ
เออ ทำไมคิดไม่ได้วะ
เออ แล้วไปอีกไปอีก
ทำไมทำไม
ไปอีก
อ๋อเขาส่วนใหญ่เขาจะไปถึงเช้ากันเหรอ
เออ
ผมไปใหม่
เออ ไม่
อ๋อ
แนะนำแนะนำนอนสนามบิน work work work
เดี๋ยวเดี๋ยวแว่นก็จะขายอันละสองพันแล้วถ้าไปอีกรอบอ่ะ
ผมไม่รู้ไงผมคิดว่าแบบเออ บินไปเขาบินไปสามชั่วโมง ผมคิดว่าเอ้ยแป๊บเดียวจากบินเช้าไปบ่ายแล้วก็ได้เที่ยวต่อ อ๋อ สรุปเขาต้องไปตั้งแต่
กลางคืนจ้า
กลางคืน ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าผมขอแก้มือใหม่นะฮะ ก็ไปถึงก็รู้สึกตื่นเต้นนะ เพราะปกติเวลาไปกับครอบครัวเนี่ยจะต้องแบบเหมือนแบบเอ้ยมีคนดูนู่นดูนี่ให้กระเป๋าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ อันนี้คือแบบ
อ่า วุ่นเลย
ต้อง ดูเอง
เองไง
ลงเอง กระเป๋าอยู่ตรงไหน แล้วก็ต้องทำอะไรทุกอย่างจัดการเองหมดครับ พีคแรกเลยที่ตั้งแต่เริ่มไป
ดิ้นไม่ได้ ดิ้นไม่ได้เลย
ไต้หวันเลยเนี่ย ติดตมครับผม
นี่นี่รอบตรงนี้
งงจริงๆแบบติดตมแต่ยังไม่ได้ไปห้องไหนนะแต่แค่แบบไอ้ตรงที่ยืนผ่าน
อ่า
immigrant นะครับ
มันผ่านง่ายมากเลยนะตรงนั้นอ่ะ
ผมยืน ผมยืนอยู่นานมากใช่คนอื่นผ่านกันง่ายมากผมเห็น
ใช่มันผ่านกันง่ายมากเลยนะ
และได้ยินมาว่าแบบเฮ้ย
ง่ายมาก
ตมไต้หวันผ่านสบาย
สบาย
เราก็แบบชิลๆเลยเดินไปโอเคเช็คเอกสารอะไรเรียบร้อยพร้อมยื่นยิ้ม
รอแหละรอแหละ
อ๋อเปิดหูเปิดหู
อ่า
แล้วตมเว้ยเขานั่งดูแบบ
อืม
รอ
<laughs> หล่อขึ้นเยอะอย่างนี้
ไม่น่าเชื่อว่าจะหล่อขนาดนี้อย่างเงี้ย
เออ
ผมก็อยากจะคิดไปในเวนั้นเหมือนกันนะครับแต่สีหน้าเขาแบบบอกไม่ใช่อะดูดูมันไม่ใช่อ่ะเขาแบบดูสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาจนผมต้องบอกว่านี่คือแบบคนเดียวกันนะครับ It's the same people I'm just chubby ก็ยิ้มให้เขาไปหนึ่งทีเขาถึงแบบอ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็ปล่อยผ่านคือแบบเฮ้ยกูอ้วนนั่นเองอะเอ้ยจำไม่ได้อะ
อ๋อ
อยากอยากเห็นหน้าอยากเห็นรูปพาสปอร์ตเลยเนี่ย
อะไรนะ ไม่ได้อ้วนตั้งแต่แรกแล้วคือรูปในพาสปอร์ตคือหน้าผมมาอย่างนี้เลยไง
เออ
ตึงๆเดฟเดฟเลยหน้าตอนนั้น
อ่าอ่า
นะฮะก็ผ่านไปได้ด้วยดี
โอ้โห
โอ้โหทำพาสปอร์ตใหม่เนาะ
ใช่ใช่
ใช่แก้ปัญหาที่
ก็พอผ่านไปแล้ว